ไม่พี่ก็ทำตามคำสั่งเท่านั้นเองพรุ่งนี้พี่ก็ไปทำงานที่สำนักนายกไปรายงานตัวมีผลตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบวันนี้ครับถามว่าพี่พี่เพราะท่านท่านแจ้งไหมพี่ก็แจ้งพี่ก็ไม่ได้มีความความทุกข์เลยพี่รู้แล้วรู้ตั้งแต่ตอนมาแล้วแหละแต่พี่ก็ยังบอกกับน้องว่าถึงแม้พี่เองจะจะอยู่ยังไงเราไม่ได้มีความขัดแย้งพี่ก็พูดเสมอพี่รู้อยู่แล้วท่านนายกก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมีคำสั่งนะก็ก็ยอมรับ ตามตามคำสั่งนายกพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้มีทุกข์ไม่ได้เดือดร้อนครับพี่เป็นผบตรก็คือเป็นผบตรถ้าท่านเห็นว่าพี่พี่พี่บริหารงานไม่ผ่านหรือทำเพื่อให้ให้การสืบสวนให้เป็นเป็นไปอย่างในในในคำสั่งอ่ะ ที่ที่อ่านคร่าวๆนะครับพี่ให้รีบให้ไปลงประจำวันไว้ก่อนให้ไปลงไว้ก่อนว่าก็เรื่องอะมันมีเหตุขัดแย้งกันเยอะ นะครับเราไม่สามารถที่จะบริหารให้ได้แล้วมันมันเป็นระดับสูงก็ให้ไปนู่นแล้วเดี๋ยวให้ท่าน รักษาการเข้ามาดูซึ่งไม่มีส่วนได้เสียคนคิดว่าพี่ กับพี่โจ๊กมีปัญหาจริงๆพี่ก็บอกตั้งแต่ทีแรกแล้วมันไม่เราไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกันเลยทุกอย่างก็เป็นไปเรื่องของของนั่นมา นั้นก็ก็ฝากน้องๆไม่มีอะไรพี่พี่พี่ไม่พี่ไม่ไม่มีอะไรทำตามคำสั่งนายกอย่างเดียวนะครับก็ก็ว่ากันท่านสั่งยังไงก็ทำตามอย่างนั้นครับไม่ต้องห่วงนี่เราก็เป็นเรื่องของการบริหารความขัดแย้งเพื่อเพื่อให้เกิดความการสอบสวนให้เป็นการยุติธรรมรวมทั้งหมดนะครับแค่นี้เองเพื่อเพื่อเพื่อให้ดูเป็นในภาพรวม นะครับก็ก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ที่ที่สำนักนายกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ไปไม่ต้องก็ก็ก็ยังเป็นผบตรอยู่ครับแต่ไปช่วยราชการที่นู่นไม่ทราบหรอกครับแล้วแต่ท่านนายกครับถ้าถ้าอาท่านเห็นสมควรว่าเรื่องในสำนักงานแห่งชาติมันสงบท่านก็อาจจะส่งส่งกลับมาไปไหนก็ได้จะให้พี่ไปอยู่จนปลดเกษียณพี่ก็อยู่ได้พี่ไปได้ทุกที่ครับ
นะผมไปมาแล้ว รอบหนึ่งนะครับวันนี้จะไปอีกรอบก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ต้องเรียนตรงว่าเรามีวินัยนะครับนะถ้ามีคำสั่งเราก็ต้องไปปฏิบัตินะครับนะก็ท่านอาจจะให้ไปทำหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็ได้นะครับนะก็เดี๋ยวดูคำสั่งก่อนนะครับแต่ว่าจะให้ไปทำหน้าที่อะไรยังไงเดี๋ยวดูก่อนนะครับขอดูก่อนแต่ว่ายังไงทันทีที่มีคำสั่งแจ้งมาปั๊บเนี่ยผมต้องไปก่อนนะครับเพราะเราต้องมีวินัย